กูเชี่ยโคตรแรงไอ้สัส คันเท่าไหร่เนี่ยประมูลมาเท่าไหร่อุ้ยสองอุ้ยต้องปิดไปดิ
30 ล้านครับคุณ
คนละเรื่องเลยอ่ะดูดิ มันคว่ำทุกรอบเลยเว้ยเฮ้ยมันเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูซื้อรถใหม่เลย
คุณสอนผมดำน้ำผมก็ต้องดำ
กูไม่ได้ไปสอนในแอปเขียวเลยพวกไอ้เด็กเหี้ยกูไปลบแชททิ้งทันไปว่าไอ้สัส นี่ไงไรเด่นเกลื่อนเลยนะเนี่ยทางนั้นอ่ะใช่ไหม นี่รถอะไรอ่ะซีวิกเหรอ รถอะไรอ่ะ
รถผลครับคุณ
ไม่เอา
มาทำซ่อมมา
ผม กำลังดูอยู่ว่ามันซีวิกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันคือรถอะไรอ่ะ
มันรถประมูลประชาชนครับ
อ๋อขอนั่งได้ไหมฮะ
ได้ครับนั่งได้
แต่ มาส่งหน่อยได้ไหมครับ
นะครับ
ไปเลยครับ
ไปถึงไหนครับ
เอาแต่แถวนี้พอครับอุ้ยมันเงียบจังอ่ะ
ไม่เงียบครับมันอยู่
อุ้ยเชี่ยโคตรแรงไอ้สัส ไอ้เชี่ยโคตรแรง อู้แรงแรง อุ้ย
ไปชน
คันเท่าไหร่เนี่ยประมูลมาเท่าไหร่อุ้ยสองอุ้ยต้องปิดไปดิ
30 ล้านครับคุณ
งั้นเราเดี๋ยวเราไปคุยกันนะฮะ
<laughs>
อู้โคตรโหดอ่ะ อู้แรงมากอ่ะ ผมมีอาการเมารถอ่ะ
เลือดตาแทบกระเด็นครับผมอะ
เฮีย ยังแรงอ่ะ เฮียแรงจัด แล้วมาดูรถนี้เราครับ โอ้กูท้อว่ะ โอ้ โอ้กูท้อว่ะเฮีย โอ้ยกูท้อว่ะ นี่กูทำอะไรอยู่เนี่ยเฮีย โอ้ไม่อยากขับแล้วไอ้ นี่ผมขับรถอะไรอยู่อะดูคนละเรื่องเลยเดี๋ยวผมเร่งดูโอ้โหจริงๆเขามาตรงนี้เขา240แล้วอะเนี่ยถึงเนี่ย ไอ้เหี้ย รถผมยัง105อยู่เลย ไอ้เหี้ยกูอยากปารถทิ้ง แม่งเอ้ย ดูดิ นี่เราทำอะไรอยู่อะ โอ้โห ตายตาย ตายแล้ว คนละเรื่องเลยอ่ะดูดิ เร็วแรงทะลุนรกอ่ะแบบภาพผมวาร์ปกระจายอ่ะแสดงว่ารถเขาแรงจริงอ่ะ โอ้ ปกติผมนั่งรถกับคนในเมืองอ่ะไม่ค่อย warp นะจะ warp แค่ในเมืองอันนี้ warp ตั้งแต่อยู่เลเบลอ่ะแม่งโคตรโหดอ่ะ โอ้ โหแล้วรถกูวิ่ง220โอ้ โอ้ โอ้ เหนื่อยวะ ตำรวจป่ะ มาจริงว่ะได้เล่นว่ะเย้ย อย่าเป็น C8 เด้อ เฮ้ยรถอะไรอ่ะ อ๋อธรรมดา อย่าบอกนะ เชี่ยพลิกอีก กูขับรถไม่เป็นในเนี้ย ยิง ไอเชี่ยโปอย่าพึ่ง เอ้ยมันตันนี่หว่าเธอเนี้ย ไม่รู้เนาะเหลี่ยมนี้เล่นไม่เคยเล่น มึงวางก่อนก็ได้เพื่อนกูว่า รถกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ย แล้วมันคว่ำง่ายเกินไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วมันไม่พลิกอ่ะ สองกองเองหนีกันเป็นวัน มันคว่ำทุกรอบเลยเว้ยเฮ้ยมันเป็นไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันสะบัดอ่ะ อู้รถ เยี่ย โอ้ยมันติดอะไรขนาดนั้นโอ้ มันจะหลุดไหมล่ะวันนี้ แนวสะบัดอะดูดิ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 ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสะบัดยับ ตำรวจเขาก็อ่อยให้ได้เลยผมบอกเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยชนอีกโอ้ย แตกแหละ โอ้ไม่ได้เล่นนาน มันชนอีกแล้วอะเอ้ยทำไมมันชนไม่ล้มวะ โอ้ยับยับไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นอย่างนานรถผมคว่ำแบบโคตรบ่อยอะ อุ้ยอย่าพึ่ง ไอ้เอ้ยกู ไม่น่าขึ้นแล้วนะ ต้องลองดู ไม่ขึ้นแล้วครับยางแตกไอ้เหี้ยไม่ขึ้นแล้ว โอ้รถมันคว่ำตลอดเลยอะทำไมมันหาเรื่องให้ผมซื้อรถใหม่แล้วมึงไม่รักดีแล้วคันเนี้ยไอ้น้อง อุ้ยลืมประตูปิดไอ้สัตว์ กูเลยอย่างชอบเลยแม่งเอ้ยกูลืมทุกซอยเลย อุ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ อ๋อมันติดเหรอโอ้ผมครับลืมหมดแล้วไอ้เอ้ย โอ้รถโอ้อย่างเดียว โอ้แตกหลังสองจบเละ เจอกันสอนอไอ้เหี้ยโอ้กูซื้อรถใหม่แล้วไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย โอ้ รถแม่งอย่างกำเลยสัตว์เอ้ยหาซื้อด้วย GTB 2อ่ะ กูไต่ไม่ขึ้นด้วยโอ้ แย่แล้ว มันจะมีทางไหนรอดได้วะเดี๋ยวนะคิดก่อน หรือไม่ต้องคิดหรอกไปไปเถอะแค่นั้นเลย โอ้ติดทุกอันเลยวันนี้มันวันอะไรวะ <laughs> โอ้มันวันอะไรครับเนี่ย โอ้แตกสี่แล้วเหรอ โอ้แตกสี่แล้วโดนบัมแล้ว บัมได้บัมไปหนุ่ม เดี๋ยวมึงเจอเน็ตแม่โจกูเดี๋ยวมึงเจอแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวเน็ตกูหลุดแน่มึงรอแป๊บ ไม่มันคว่ำถ้าไม่คว่ำ พูดแล้วมันงึด เนี่ยโอ้มันต้องทะลุไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยตำรวจมันอุตส่าห์ไต่ไม่ผ่านแล้ววะโอ้ย จริงมันจะหลุดหลายทีแล้วนะจริง เออบูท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 ไอ้เหี้ยบูท โอ้ยขนาดนี้เลยเหรอกูไม่ได้ฆ่าใครตายนะเว้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มกูก็ไม่ลงไปดิกูเหลือ15กูก็ไม่ลงเหมือนกัน ชนไหมชนไหม จะชนหรือจะยิงอู้ไต่ถอยหลังยังไม่ได้เลย รถไม่พังยังไม่ยอมแค่นั้นเลย โอ้ยมันทับรถกูรถกูออกไม่ได้สัตว์ทับรถกู มึงทับรถกูทำไม ไอ้อันวาไอ้เด็กเหี้ยมึงด่ามึงด่า อันวากูไม่ได้ฆ่าใครตายเหี้ย มึงไล่กูมากูเล่นจนสุดอะครึ่งชั่วโมงกูก็ขับมาดิอันวา มึงลงไฮไลท์แน่ไอ้เหี้ย มึงเตรียมลงไฮไลท์เลยอันวา มึงคิดว่ามึงแน่ไหมมึงสละรถกับกูปะล่ะฮะตำรวจ มึงสละเปล่าน้อง ไอ้เชี่ยโดนยิงอู้โดนยิงพอดีเลย มึงจะไปได้แค่ไหนกันเชียววะอันวาฮะ ฮะ มาดิ แล้วกูเอาสุดด้วยแค่นั้นแหละกูไหว้สุดด้วย ไอ้น้อง เอ้ยมันอยู่ข้างหลังไงเอ้ย เฮ้ยไม่มีหน้ากากหมดแล้วไม่ได้ติดมาพี่ ไม่ได้ติดมา แล้วกูเจอปลาดีโม่ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วอ้าวกูว่ายไปทะเลอ่ะ มึงเอาว่ายเอาไฮไลท์อย่างเดียวอ่ะตัวเนี้ยไอ้ยามาดิ กูไม่เอาอะไรแล้วกูเอาไฮไลท์อ่ะกูจะว่ายไปสุด map เลยแล้วแบบ เดี๋ยวว่าไปสำรวจ map ไป มาดิ กูไม่กดตัววีด้วยไอ้เหี้ย กูว่ายหน้าอย่างเดียวกูไม่ดูหลังด้วยไอ้เหี้ยอ่าวไทยก็แค่เอื้อมมือพระมหาชนกมาแล้วแต่เลือดเหลือ14ครับทุกคนพลาดนิดเดียวคือแดนอะ เชี่ยบันไดอยู่ไหนวะจำไม่ได้นะดิ เอ้ย ไม่เป็นไร มึงจับกูได้อะมึงจะเบิกรถไงกูอยากรู้เหมือนกันมาดิ มาดิ มาดิ มันก็หายใจอยู่มันก็หายใจอยู่ ไม่มีผมไม่ได้ไม่มีแก๊งพอไม่ได้ ทำทรงเหมือนจะขึ้นทำทรงเหมือนจะขึ้น คุณตำรวจผมเปล่าครับผมมาว่ายน้ำเล่นครับ กูไปว่ายกูไป ว่ายไปเดียวว่ายไปเดียว มึงปล่อยกูเถอะไอ้เหี้ยกูพามึงเล่นขนาดนี้มึงก็ปล่อยกูเถอะ ไอ้เหี้ยกูตาย ลืมดูไอ้ โอ้มันมีหน้ากากไอ้นี่ไอ้อันวาไอ้สัตว์ มึงกูไปขายแล้วเพียวทางเตนเป็นละ8 ล้านไอ้สัตว์ อย่าลืมดู อ่ะมึงบอกก่อนเลยไอ้เหี้ยกูโดนตำรวจชุบอีกปะ เรียกหมอไปอีกกูโดนกี่บาทวะเนี่ยไอ้เหี้ยปูน2 ถุงกูไปฆ่าใครตายวะเนี่ย เอ้ยผมจะซื้อรถใหม่แล้วไม่ได้ รถคันนี้มันไม่รักดีวะไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ได้แล้วผมต้องซื้อรถใหม่แล้ว พี่ต้นสวัสดีพี่ เวกมันคว่ำมันอะไรก็ไม่รู้ เลี้ยวกับสะบัดโอ้โห แบบโอ้ ตูดทรายโอ้ เลิก
ชาบูว่างไหมครับ
ไอ้มึงนี่เองไอสัตว์กู
เอ้า
ไอ้อัน
ผมมารับผมหน่อยครับ
มึง
แถวสเตเดียมอะครับ
กูไม่ได้ฆ่าใครตายอันวาเข้าใจไหม
เดี๋ยวผมวอหนึ่งไปให้
ถ้าเมื่อกี้กูตกรถโดยที่กูไม่โดนยิงนะมึงว่ายไม่ทันกูหรอกอันวาไอ้เหี้ยแล้วกูไปดำน้ำมาด้วยเลือดกูเหลือน้อยไอ้เหี้ย
เป็นไง เป็นไง
เดี๋ยวกูซื้อรถใหม่เลยเอาตังค์มายืมล้านหนึ่งดิ
คุณสอนคนคุณสอนผมดำน้ำผมก็ต้องดำ
กูไม่ได้สอนพวกมึงเลยติไอ้เหี้
ไอ้เหี้ย first person ดำน้ำเนี่ย
ย กูไม่ได้ไปสอนในแอปเขียวเลยพวกไอ้เด็กเหี้ยกูไปลบแชททิ้งทันไหมวะไอ้สัตว์ กูว่าอะไรตำรวจคนนี้มันดำเก่งจังวะ ไอ้เหี้ยแล้วถึงไปสอนพวกมันด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วดอนเพิ่งตื่นยิงไอ้เหี้ยความตั้งหลายรอบยิงไม่โดนไอ้ นึกว่าเป้าเสียทีแรกมึน
อันว่ายืมเงินสักล้านหนึ่งได้ป่ะยืมไปซื้อรถใหม่ก่อนไอ้กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยรถระเบิด
หมดตัวแล้วเนี่ยรถผมอะไอ้เงินผมอะผมซื้อไอ้นี่ไปชิ้นส่วนปืน ผมซื้อปืน
มึงงับตำรวจเพิ่มไหมกูหงุดหงิดรถกูมากเลย GTP 2
ตำรวจเหรอ
เออ